คุณสามี ไปขึ้นศาลมา ชนะ หรือแวะมาบอกภรรเมียแล้วก็ได้ ตำส้ม ทอดไก่นะคะ นี่ไปฝากไอ้สุภโชค ฝากสุภโชคจักหน่อย ป้าว่าจะเอากระดูกไปฝากสุภโชค กระดูกไก่ ป้าบอกว่าไอ้สุภโชคพอได้กระดูกแล้วเราไม่รู้จักกันใช่ไหมป้า
โอ้ยมันไม่รู้จักมันไม่ให้เข้าใกล้
<laughs> ได้กระดูกก็ไม่รู้จักเลย เดี๋ยว
มันหมาทรพี
นี่หนูไอ้ยา ถุง
โอ้ยวางไปบัง
เอาละอีกงานเนี้ย กูจำอย่าเอาไอ้โชคเข้าไปอยู่ข้างในเชียวนะ เอาจำบ่ได้แล้วบัดเนี่ยรหัสเปิดอ่ะ พักแล้วบัดเนี่ย เอาแว่นไหมพ่อ
เอาแล้วเอา
เอาแล้วเอาแล้ว
เข้ารหัสเองเปิดไปได้ 0 0
อันนั้นดีๆไม่นั่นนะหาเรื่อง เฮ้ย คุณละเงือดไหลอันยังเสียย่างค่ะเขาจะมางัดเอาอะไรเหรองัด
เอาไปจอดตลาดนะพวกขโมยกุญแจไงของเอาไว้ในนี้จอดได้
ขโมยไปหมด
เอา มีอะไรก็
หมดแล้ว จำรหัสเจ้าของเลย ก็ค่อยไปนะป้า อย่าให้ใครแซงเราได้ อย่าลืมส่งรูปให้น้องมาดูบ้างนะ น้องจะได้เอาไป ให้แม่ดู เดี๋ยวได้ปลานี้แล้วเดี๋ยวน้อง จะแกงไปให้รับปะเจียะ เดินทางปลอดภัยนะคะ I love you.